สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าระบบจัดซื้อของ TRCLOUD นะฮะจะสามารถปรับเปลี่ยนกับการซื้อวันนี้เป็น flow การซื้อในประเทศนะครับว่ามันปรับเปลี่ยนได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะ ก็ผมจะใช้ flow ที่ถูกใช้บ่อยที่สุดนะครับสองตัวเป็นเป็นตัวในการไกด์นำแล้วกันนะครับ ก็คือว่า เนี่ยฮะเริ่มมาถึงเราใช้ พี อาร์ นะครับใบขอซื้อนั่นเอง แล้วก็หลังจากมีใบขอซื้อนะครับ เราก็จะส่งไปให้ฝ่ายจัดซื้อนะครับ ถ้าออก พี โอ นะฮะ ทีนี้จะ partial ออก partial ออกคือแบบออกทีละครึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็ระบบสนับสนุนอยู่ ที่ผมแยกเป็น สอง เส้นนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสอง loop ที่แตกต่างกันนะครับ อันดับหนึ่งเลยที่มีความนิยมอันดับหนึ่งนะฮะ คือแยกจุดตัดเอ่อจุดรับสินค้านะครับ คือ พี โอ ปุ๊บรับสินค้า แล้วค่อย เอ พี คือตั้งหนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือ พี โอ ปั๊บมาแล้วก็ตั้งหนี้เลย แล้วตอนที่ตั้งหนี้นี่ก็จะรับสินค้าไปพร้อมกันนะครับ configuration หรือการตั้งค่าทั้งสองแบบเนี่ยทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ควรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย stock card เราจะเละเทะแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมีหลังจากที่เราตั้งหนี้แล้ว เราก็จะทำการ พี วี คือจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ทำการจ่ายเช็ค ตรงนี้ก็จะเป็น process ของการเงินนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะอธิบายเป็นลักษณะ flow การทำงานนะครับ ตัวผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดในแต่ละกล่องมากนะฮะ เพื่อให้เห็นภาพผมอาจจะให้ดูตัวโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะต้องไปที่ setting ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนจุดตัดสต็อกเนี่ยนะครับ ว่าจะให้ตัดที่ เอ พี หรือเอกสารซื้อ ถ้าตัดเอกสารซื้อนี่จะเป็น loop ล่างนะครับ ถ้าตัดที่ เอ็ม พี โอ นี่จะเป็น loop บนนะครับ ผมทำเป็นตัว loop บนให้ดูก่อนละกัน ก็บันทึกนะฮะ ตอนนี้ตัดที่ เอ็ม พี โอ นะครับ สมมุติในแต่ละฝ่ายงานนะครับ อยากจะได้ตัวสินค้ามานะฮะ ก็สามารถสั่งการจัดซื้อได้สมมุติ ห้า ชิ้นแบบนี้นะฮะ ตัว vendor จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับ ถ้ารู้อยู่แล้วก็เลือกมา ระบุตัวมาเลย ถ้าไม่รู้เดี๋ยวฝ่ายจัดซื้อค่อยมาเติมทีหลังตอน พี โอ ได้นะครับ ทีนี้ผมเอาแบบ pattern ที่น่าจะบ่อยที่สุดก็คือไม่รู้นะครับ แล้วก็บันทึกไปก่อน ถ้ามี process การอนุมัตินะครับ ก็ ขอการอนุมัติแล้วก็ไปอนุมัติตัวใบขอซื้อไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็จะไม่ค่อยได้มีการอนุมัติตัวใบขอซื้อ อ่ะ process ถัดมานะครับ ตัวใบขอซื้อเนี่ย ฝ่ายจัดซื้อจะมาทำการสั่งซื้อให้ละ ก็จะมีการกดแปลงรายการแบบนี้นะครับ เป็นใบสั่งซื้อ นะฮะ ทีนี้ฝ่ายจัดซื้อจะต้องใส่ละว่าจะต้องซื้อจากที่ไหนนะครับ สมมุติเป็นที่อาสยาม แบบนี้นะครับ แล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่ราคายังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เงื่อนไขการชำระเงิน หรือว่าถ้ามีเอกสารแนบก็สามารถอัปโหลดขึ้นมาในนี้ได้เลยนะครับ เอาละผมเซฟเท่านี้ไปก่อน หลังจากนั้นนะครับ โดยทั่วไปนะฮะตัวใบสั่งซื้อเนี่ยจะต้องมีการขอการอนุมัติ นะครับ ข้อดีของการขออนุมัติก็คือผู้อนุมัติเนี่ยนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ได้นะฮะก็จะเห็นรายการว่า มีการสั่งซื้อแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถกดวิเคราะห์ได้นะครับ เราก็จะรู้ว่าอ่าที่เราซื้อนะครับ ราคาเท่านี้เคยซื้อราคา min max average สูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดี ที่ทำให้การวิเคราะห์หรือการ approve เอกสารแต่ละครั้งเป็นการอนุมัติบนพื้นฐานของข้อมูล นะครับ สมมุติโอเคละผมอนุมัติไปต่อ ถ้าย้อนกลับมาที่ พี โอ นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมผ่านมา สองขั้นละ คือ พี อาร์ ตรงนี้ แล้วก็ พี โอ เสร็จแล้วนะครับ อันต่อมาก็คือ เอ็ม พี โอ นะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ย ไอตัวใบสั่งซื้ออันนี้นะครับ ก็จะถูกส่งไปให้ กับตัว vendor นะครับ แล้ว vendor เขาก็จะจัดของส่งกลับมาให้เรานะฮะ ทีนี้ฝั่งคลังสินค้านะครับ เขาก็จะไม่เห็นเมนูที่เหลือนะ เขาจะเห็นแค่คลังสินค้านะครับ เขาก็จะสามารถมากดรับสินค้าจากตรงนี้ได้นะครับ ก็อยู่ที่ อยู่ที่เราแล้วล่ะว่าจะเป็น เรียกว่าอะไรจะจะให้รับ process ยังไงนะครับ ทีนี้โอเค ฝั่งคลังสินค้าก็จะเห็นนะฮะเอกสารใบนี้นะครับ เป็นใบเมื่อกี้ ก็สามารถกดรับสินค้า ถ้ารับบางส่วนนะครับ ก็ใส่สมมุติรับ สี่ ชิ้นก่อนก็กด สี่ แบบนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรับ สี่ ชิ้นขึ้นว่า on time เพราะว่าทันเวลาที่นัดชำระ ไม่ใช่สิ นัดส่งของนะครับ พอ สี่ ชิ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาแหว่งนะฮะว่าเนี่ยยังรับไม่ครบ นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้น ทีนี้สมมุติเราต้องการตั้งหนี้ สี่ ชิ้นนี้เลยนะครับ พออีกอีกชิ้นหนึ่งสมมุติเดือนหน้าค่อยมาส่งประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะสามารถกดสร้าง เอ พี ได้เลยนะครับ เอ พี เองเนี่ยฮะก็จะดึง Data จากตัว พี โอ เป็นหลักนะครับ ก็ทั้งราคาทั้งอะไรก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ้ามีการบันทึกบัญชี รูปแบบต่างๆ อย่างเช่นผมอาจจะจ่ายเงินด้วย บี บี แอล อันนี้คือจ่ายสดเลยนะครับ หรือว่าผมเป็นเงินเชื่อก่อน เงินเชื่อก็จะเลือกเป็นเครดิต เอ พี นะครับ ก็แล้วแต่ เช่นเดียวกันครับ ถ้ามีหักหน้าที่จ่ายหรือมีสินค้าอะไรก็สามเอ่อโทษนะมี attachment อะไรก็ใส่ลงไปในนี้ได้นะครับ โอเค แล้วผมก็บันทึกรายการ ระบบก็จะทำการบันทึกบัญชีให้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็จะตัดสต็อกอะไรพวกนี้ไปนะครับอ๋อโทษ ตรงนี้เราไม่ตัดสต็อกละ เพราะเราตัดไปตั้งแต่ที่ เรารับสต็อกไปตั้งแต่ เอ็ม พี โอ แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะไปเป็น process ของการเงินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปแยกไป ผมจะทำอีก loop หนึ่งให้ดูนะครับ เอออันนี้อาจจะผ่านไปเร็วๆ คือตัวฝ่ายจัดซื้อเนี่ยนะฮะ อาจจะใช้ จุดรับสต็อกเป็นเอกสารซื้อก็ได้นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ก็คืออาจจะมีการสร้าง พี อาร์ ขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็คราวนี้ผมสั่งหนึ่งชิ้นละ ผมอาจจะลัดคิวนะครับ ไปสร้าง พี โอ โดยไม่สร้าง พี อาร์ ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมซื้อจากอีกเจ้าหนึ่ง แล้วผมก็แปลงเป็น เอ พี ไปเลย แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะรับสต็อกอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตว่าตรงนี้มีการบันทึกบัญชีเหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีการเคลื่อนไหวของสินค้า เนื่องจากผมเปลี่ยนจุดตัดสต็อกทำให้ผมสามารถรับรับสต็อกตรงนี้แทนได้ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ loop สองอันนี้ควรเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ควรสลับไปสลับมา ในเคสอื่นๆนะครับ เช่นอยากจะรัดนะครับ ไม่อยากจะทำ พี อาร์ สร้าง พี โอ เลยก็ได้นะครับ ก็มากดสร้างตรงนี้ นะครับ ก็ใส่ตัว vendor ใส่ตัวสินค้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ process เหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือจะมาที่เอกสารซื้อเลยนะฮะแล้วก็สร้างเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อการควบคุมภายในที่ดีนะฮะควรจะมีการตกลงกันภายในก่อน ว่า loop ที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไงนะครับ ก็แล้วแต่ตัว บริษัทนะครับ แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน ก็โดยสรุปนะครับ TRCLOUD นะฮะจะทำได้ทั้งสอง loop นะครับ ทั้ง loop ที่แยกจุดตัดสต็อก ทั้งรวมจุดตัดสต็อกนะครับ แล้วก็ทำ workflow ทั้งหมด หรือว่าจะลัดลัดแบบอยู่ๆมา เอ พี เลยก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการตกลงกันภายในองค์กรนะครับ และนี่คือเหตุผลที่อยากจะให้เขียน workflow ก่อนทำงาน ทุกงานครับ มันจะมีการเขียน workflow เราเรียกว่า เอส โอ พี Standard Operating Procedure นะฮะหรือมาตรฐานการทำงานให้แต่ละฝ่ายทำตามนะครับ แล้วตัว TRCLOUD เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง มันสามารถปรับตัวให้ไปกับ workflow ต่างๆ ได้ ดังนั้นก็เพื่อการควบคุมที่ดีครับ ควรจะมีการตกลงกันก่อน แล้วก็ปฏิบัติตามให้ตรงกันทั้งบริษัท ขอบคุณครับ